ครับวันนี้พามาชม บ้าน เนื้อที่หนึ่งงานฮะโฉนดคุดแดงนะอันนี้บ้านก็เหลือประมาณอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าได้เนาะเหลือแต่หน้าต่างเดี๋ยวจะพาชมด้านในเนาะอ่าที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี ขายทั้งหมดเลยนะทั้งบ้านทั้งที่ดิน ที่ดินก็เนื้อที่หนึ่งงานบ้านหนึ่งหลังหลังใหญ่มากเนาะเดี๋ยวจะพาชมด้านในขายแค่ เก้าแสนห้าหมื่น บาทเนาะ เก้าแสนห้าหมื่น บาท เดี๋ยวชมด้านในครับ นี่ครับก็ ด้านใน ห้องนี้ก็จะเป็นห้องโถ กว้าง หก ยาวแปดเมตรฮะหกยาวแปดเนาะนี่เฉพาะห้องโถ แล้วก็จะมี แอล ยู ห้องนอน ก็จะมีอยู่ สี่ห้องฮะนี่ฮะอันนี้ห้องนอนเนาะ อันนี้จะกว้างสามยาว ยาวสี่เมตรฮะ เนี่ย จะมีอยู่ สี่ห้องฮะแต่ห้องนี้จะกว้างมากนะพี่ ห้องนี้กว้าง อ่าห้าเมตร ห้าคูณหกฮะห้าคูณหก เนี่ย เนาะห้าคูณหกมีสองห้องนะฮะ สองห้อง นี่ อันนี้ก็เดินระบบไฟหมดแล้วตีฝ้าหมดแล้วนะครับพี่ เนาะ เหลือแต่แค่หน้าต่าง ใส่หลอดไฟ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำพี่ห้องน้ำแยกสองห้องเนาะรวมกัน แยกสองห้องรวมกัน นี่ห้องน้ำกว้างมาก กว้างสามยาวสี่ฮะ นี่ครับ ห้องน้ำอันนี้เป็นห้องอาบนะฮะ แล้วก็ ด้านครัวฮะด้านครัว ด้านครัวของเราก็กว้าง สามเมตรยาวแปดเมตรนะพี่ กว้างมากอันนี้ในครัวนะ นี่ฮะ นี่ในครัวของเรา เราปูฟาดทั้งหมดแล้วพี่เนาะทุกห้อง ต่อไฟไว้เรียบร้อยพี่ เดี๋ยวเราพาไปชมอ่ารอบนอกมุมสูงนะฮะ